สวัสดีค่ะพี่น้องมาค่ะมาค่ะ มาจ้าวันนี้มากิน ผัดซีอิ๊วค่ะพี่น้อง ยับเข้ามายับเข้ามาพี่น้องผัดซีอิ๊วจ้าผัดซีอิ๊ว มาจ้ามาจ้า แซ่บพี่น้องแซ่บ ผัดซีอิ๊วบ้านนี่มีแต่ผักเนาะพี่น้องเนาะ นี่จ้าพี่น้อง ซิมได้พี่น้องเด้อ อืม แซ่บจ้ะพี่น้อง อืม พี่น้องได้หยังกินเนาะ อืม ผัดซีอิ๊วบ่ได้กินโดนโดนจ้ะพี่น้อง จำนานค่ะบ่ได้กินน้ำ อืม ผักแคลเอ่อผักแคลแครอทหยังสิสิมีตลอดจ้ะ อืม แซ่บจ้ะพี่น้อง เมื่อไรกับพาพี่น้องกินแต่เส้นมากมากกินเส้น <laughs> จังใดก็อย่าเพิ่งลืมกันเด้อจ้าพี่น้อง ไปจ้า ไปหาไปเยี่ยมหมู่ไปก็ไปอยู่จ้าแต่แบบว่ากะซ่าแน่ไม่หยังแน่เนาะค่ะเนาะเพราะว่าช่วงนี้งานหลายจ้าพี่น้อง ต้องขอโทษหลายๆจ้า งานก็หลายลูกวิบวับก็หลายพี่น้องเอ้ย กินฮอดหมู่เนาะ บ่ได้ขึ้นไล่โดนแล้วพี่น้อง สองสามอาทิตย์แล้วมั้งจ้ะพี่น้อง จะหาโอกาสคุยกับพี่น้องอยู่จ้ะ เวลากะเนาะเสาร์อาทิตย์กะ หลายอย่างเฮ็ดจ้ะพี่น้อง สิพยายามเฮ็ดคลิปให้ลงให้พี่น้องเบิ่งนี่แหละจ้ะ อืม เบิดจ้ะพี่น้อง หมดจานเลย ก็แสดงว่าหิวแม่นบ่พี่น้อง เกลี้ยงจาน อืม ค่ะพี่น้อง สุดๆเลยจ้ะ ป้าจานบางใหญ่เบิดพี่น้องเงิด โอเคแล้วจ้ะพี่น้อง ขอขอบแล้วจ้า เจอกันเนาะค่ะเนาะ จังไดก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจด้วยจ้าเด้อทุกการติดตามนะคะเนาะโอเคจ้าพี่น้องเจอกันค่ะบ๊ายบาย